หากพวกเรากำลังระบายจิตตบมือพลัน หากพวกเรากำลังระบายจิตตบมือพลัน
ดู
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง
ดูไหม ดูไหม
รัตพลานิชปะทุมศรีชื่อว่าน้องอันดา อยู่อนุบาลสองทับหนึ่งโรงเรียนบ้านนา อำเภอ Kanokrach จังหวัดสงขลา หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง ตามล่าขุมทรัพย์ของคุณยาย ตบมือ
ดู
ปรบมือ เป็น กำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
อืม
วันที่ท้องฟ้าสดใส อากาศอบอุ่นแล้วก็หนูน้อย เปิดกล่องไม้ของคุณยายมีม้วนกระดาษเก่าๆอยู่ด้วยม้วนหนึ่ง เอ๊ะ อะไร จะไปหาคุณลิงหรือเปล่า คุณลิงบอกว่าเป็นลายแทสมบัติยักษ์ ก็ตัดสินใจสองคนว่าจะไปหาสมบัติด้วยกัน คุณบีเวอร์ก็คือเจ้าของเรือไม้ซุงก็อยากไปด้วย คุณนกฮูกที่คอยดูทิศทางก็อยากไปด้วย คุณหมีจอมพลังก็อยากไปด้วยแต่ยกขับหลักดักให้
มี เอา
ดู
ไปกันได้ยังไปกันยังไปกันได้แล้วพวกสัตว์ก็ลงเรือ คุณลิงอ่านแผนที่คุณนกฮูกดูทิศทางคุณหมีช่างหลักเรือ กับ คุณบีเวอร์กับนกกระมือไป หุยเรหุย หุยเรหุยแต่ว่า รอมันนานแสนนานแค่ไหนยังก็ไม่ถึงเกาะสมบัติสักที พวกสัตว์ก็
เหนื่อย
เหนื่อยล้า คุณลิงก็นอน ฟี่ค่ะ คุณน้องครูก็มานอนหลับฟี่ค่ะ คุณบีเวอร์ก็นอนหลับไปนอนหลับคุณบีคุณบีก็ นอนหลับ
มีเขียวก่อน
ไม่
มีเขียวเขียวเขียว
มีห้าไม่ตีตัว
เออ
ไม่ตีโด
เออเอาแล้วไม่ต้อง
อืม เออ
เขียวก่อน
ไม่ต้องสน
มีแต่ล็อกก็คนเดียว ดูทิศทางอ่านแผนที่
เออเออเขาเปลี่ยนเออเออ
เขียวเขียวเขียว
พายแผนที่นั่งเบื้องหลังเรือพายเรือ
เออพี่ดาลืมพี่ดาลืม
ทันใดนั้นมีคลื่นลูกใหญ่ ถมเรือพวกเขาเกือบจะพลิกคว่ำ พวกสัตว์ต่างทะเลาะกัน คุณบีเวอร์โทษคุณหมี คุณ หมีโทษคุณลิงคุณลิงโทษคุณหนูคุณนกฮูกโทษคุณบีเวอร์ แล้วก็บอกว่าหยุดได้แล้วพวกเราชอบหรือไม่ชอบก็ตามพวกเราอยู่แหล่งเดียวกันแล้วแทนที่ทะเลาะกันพวกสัตว์ก็คิดได้ ก็ประกาศหน้าทำหน้าที่ของตัวเอง คุณนกคู่ที่คอยดูที่ทางบอกว่า ฉันเห็นฉันเห็นแผ่นดินฉันเห็นแผ่นดินคุณลิงก็อ่านแผนที่บอกว่า นั่นคือเกาะสมบัติอยาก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 ปุ๊บ คุณลิงก็เต้นดีใจสัตว์ก็ลงเรือ คุณบีเวอร์จะขอ จะ กด ต้นไม้เปิดทาง คุณลิงอ่านแผนที่ คุณนกฮูกจะดูอันตราย
บินคอยระวังอันตราย
บินคอยอาระวังการ อันตราย เจอถ้ำ เจอกล่องสมบัติคุณหมีต้องก็เปิดแกรก มีกล้วยมีสมบัติมีคุกกี้มีแตงโม ทุกสัตว์ก็ดีใจ
ต่อกัน
ก็ขอบคุณกัน
นิดนึง
คุณบีเวอร์ขอบคุณคุณ หมี คุณหมีขอบคุณคุณลิง คุณลิงขอบคุณคุณนกฮูกคุณนกฮูกขอบคุณบีเวอร์ พวกสัตว์ทั้งหลายก็ขอบคุณโลโก้ โลโก้ก็ขอบคุณทุกคน ไม่ถึงไม่ถึงโลโก้ฉบับหนึ่ง
จดหมาย
จดหมายถึงโลโก้ฉบับหนึ่ง โลโก้หลานรักลาจะคิดได้ว่า
โลก
บัวทุกคนบนโลกนี้ มีความรักมีความสามัคคี
จะอยู่ในโลกนี้อ้ย่าง
โลกนี มีความสุข ยาจะอยู่และอยู่บนสวรรค์อยู่นะจ๊ะ จบแล้วค่ะ
เออจะได้